เรื่องหลอนไส้แตกสวัสดีครับน้องแรก
สวัสดีครับพี่ป๋อง
น้องแรกครับแต่วันนี้มีเรื่องที่ไปได้ฟังมานะเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์เมืองที่โคราชนี่แหละนะครับเมื่อสัก10 ปีไอ้ที่ว่าหลอนไส้แตกมันคืออะไรน้องแรก
มันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าผมจะฝากรับเรื่องด้วยนะว่าเผื่อใครเขาไม่กล้าเล่าเองแล้วอยากจะ
ครับ อืม ครับ
ฝากเรื่องมา inbox มาให้ผมเล่าให้
อืม ครับ
แล้วจะส่งเรื่องหรือว่าจะส่งเป็นไฟล์เสียงมาให้ผมฟังแล้วแบบ
อืม
ผมก็จะมาเลือกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจ
ครับ
แล้วผมจะชอบเรื่องในโคราชนั่นแหละว่าผมอยู่โคราชเนาะ
อืม
ทีนี้พอฟังเรื่องเนี้ยมันก็เกิดขึ้นก็ไม่นานมากว่าประมาณสัก10
อืม
ปีหน่อยๆ 10 กว่าปีหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็น้องคนที่ฝากเล่าเนี่ยเขาเป็นพนักงานตอนแรกเลยเนี่ยเขาเป็นพนักงานกะกลางวันก่อน
ครับ อืม
แล้วก็แกชื่อน้องหมวย
ครับ
แล้วแกก็ย้ายด้วยความที่ว่าแกเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแกก็เลยย้ายไปอยู่กะดึก
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอย้ายไปอยู่กะดึกเจอหนักกว่าเดิมอีกทีนี้
อืม
แล้วปรากฏว่ามันสาเหตุอ่ะ
ครับ
มันเกิดจากเรื่องโดยที่แบบไม่น่าเกิดเลยพี่แล้วมันทำให้ทุกอย่างในตึกนี้มันเปลี่ยนไปหมดเลย
เออ ครับ อืม
มันเปลี่ยนไปหมด
ครับ
ที่บอกว่าหลอนไส้แตกเนี่ยเดี๋ยวลองมาฟังดูว่าทำไมมันชื่อเรื่องว่าหลอนไส้แตก
อืม ครับ เออๆๆๆๆ
ผมพาย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ10
ครับ
กว่าปีหน่อยๆเนาะช่วงนั้นเนี่ย
อืม
ก็ที่ต่างอำเภอ
ครับ
ในโคราชอันนี้อยู่ต่างเขาเป็นมันเป็นอพาร์ตเมนต์นะพี่
อืม อือฮึ
อพาร์ตเมนต์ที่ต่างอำเภอซึ่งลองนึกภาพตามผมว่ามันจะประมาณอพาร์ตเมนต์ประมาณ5 ชั้น
ครับ
5 ชั้นแล้วก็ มีที่จอดรถมีบริเวณมีแล้วด้านหลังของอพาร์ตเมนต์เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกมันพื้นที่ข้างหลัง
อืม
มันจะติดกับรั้วมันไม่กว้างมากหรอกมันจะติดกับรั้วแล้วหลังจากรั้วที่กั้นข้างหลังจะเป็นคูน้ำใหญ่เลย
ครับ ครับ
คูน้ำใหญ่แบบว่าเหมือนมองไปเห็นทิวทัศน์เป็นคูน้ำกว้างๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วไอ้รั้วข้างหลังโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นรั้วที่ก็ไม่สูงมากหรอกพี่แต่ว่าเขาจะทำเป็นไอ้เหมือนเป็นเหล็กแหลมขึ้นมาเพื่อกันขโมยอ่ะเหล็กแหลมแบบเหมือนเป็นสไตล์โรมันเป็นหอกอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เป็นหอกแหลมแทงจากปูนจากกำแพงขึ้นมาอย่างเงี้ยประมาณว่ากันไม่ให้คนปีนอะเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ด้านหลังของ อพาร์ตเมนต์หมายถึงว่าแต่ละห้องเนี่ยมันจะไม่มีโซนที่เปิดเป็นข้างหลังอะพี่รู้ไหม
อืม
มันเป็นหน้าต่าง
ครับ
แล้วข้างหลังก็มีแค่พื้นที่นิดหน่อยเอง อยู่ด้านหลังก็เปิดหน้าต่างไปก็จะมีที่ยืนแบบเหมือน คนงานไปเช็ดกระจกไปอะไรได้หรือไปซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อืมๆ
นึกประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะพี่แล้วก็ที่เนี่ยจะครบวงจรหมดตรงที่ว่า ด้านล่างของตึกเนี่ยจะมีที่ร้านอาหารตามสั่ง
อืม ครับ
มีร้านสะดวกซื้อที่อพาร์ตเมนต์เขาทำเองอย่างเงี้ย
อืม
คือประมาณว่า ซักลงซักรีดทุกอย่างอยู่ข้างล่างหมด
ครับ
สบายมากอยู่ที่มีครบวงจรหมดไม่ต้องอะไรเลย
อืม
ทีนี้ น้องหมวยเนี่ยแกเป็นพนักงานกะกลางวันก่อนแกอยู่แคชเชียร์คือคอยดูแลเรื่อง
ครับ
เก็บตังค์เรื่องอะไรแล้วก็คอยรับโทรศัพท์ใครมีห้องไหนมีอะไรก็โทรลงมาแกคอยเป็นโอเปอเรเตอร์คอยรับโทรศัพท์ด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้มันมีอยู่ห้องหนึ่ง
อืม
พี่ป๋อง
อืม
มีห้องหนึ่งเนี่ยอยู่ชั้น
ครับ
3ห้องนี้มีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งนักศึกษาสาววัยรุ่น
อืม
ก็พูดคุยง่ายว่าเขาเนี่ย เป็นเด็กของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นเด็กเสียน่ะพูดง่ายๆเป็นเด็กเสียเขาเช่าห้องชั้น3เนี่ยห้องนี้ให้อยู่
อื มๆๆครับ ครับ
เป็นนายตำรวจท่านหนึ่งเช่าให้อยู่แล้วก็ไปมาหาสู่ไปมาก็ประมาณว่าเลี้ยงเด็กนักศึกษาไว้
อืม อืมๆ
เด็กคนนี้ก็อยู่นี่ด้วยความที่ว่าอันนั้นเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็อายุเยอะเนาะแล้วเด็กก็กำลังวัยรุ่นนักศึกษาเขาก็มีกิ๊กเป็นนักศึกษาเหมือนกันแต่อยู่คนละที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ย มันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ใครอยู่มันอ่ะไม่ค่อยสนใจกันหรอกแล้วก็มันเป็นแบบว่าคนเข้าคนออกก็ค่อนข้างจะเป็นอพาร์ตเมนต์เปิดอะเนาะ
อืม อืมครับ
ไม่ได้อะไรมากมายก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันเท่าไหร่ปรากฏว่าน้องนักศึกษาคนเนี้ย ก็มีกิ๊กผู้ชายอีกมหาลัยนึงเนี่ย
อืม ครับ
มาพักด้วยบ่อยๆ
อืม
ไปมา เป็นเขาเป็นนักกีฬาเป็นหนุ่มหล่ออะไรเงี้ยนักกีฬาบาสเกตบอลก็เหมือนเป็นกิ๊กมานี่แล้วมันจังหวะเดชะบุญมีอยู่วันนึงเนี่ยข้อหามยามซวยคือ
ครับ
วันนั้นเนี่ย ทางน้องผู้หญิงนักศึกษาคนนี้ไม่คิดว่านายตำรวจคนนี้จะมาหาที่ห้อง
อืม
ก็เลยประมาณว่าเหมือนอยู่กับกิ๊กเนี่ยอยู่กับวัยรุ่นที่เป็นนักกีฬาเนี่ย
ครับ
แล้วทีนี้พอนายตำรวจเนี่ยเขามาเคาะห้อง ก็เซอร์ไพรส์ประมาณว่าทำอะไรกันไม่ถูก
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยให้ไอ้หนุ่มเนี่ยปีนออกไปทางหน้าต่าง
อืม
ปีนไปทางหน้าต่างแล้วมันก็พอปีนเสร็จปุ๊บก็ปีนหน้าต่างแล้วหนุ่มนี่ก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปห้องข้างๆ
ครับ อืม
คือมันมีที่ยืนอยู่ไม่กว้างพี่ป๋องนึกภาพตามผมนะคือออกหน้าต่างไปจะเป็นที่ยืนไม่กว้างอ่ะเหมือนประมาณเหมือนอาคารสมัยก่อนอ่ะ
อืมๆครับ เออ อืม
นี่พอเขาขยับไปอีกห้องนึงเขาไปแอบอยู่อีกห้องนึงเนี่ย
อืม
เขาก็ไปยืนเก้งกังอยู่ตรงหน้าต่างของอีกห้องนึงนะ แล้วพอนายตำรวจนี้เข้ามาคือก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะผู้หญิงก็แบบเนียนๆแต่ไอ้หนุ่มเนี่ยก็ไปยืนอยู่ห้องถัดไป
อืม อืม
ยืนอยู่ ตรงด้านห้องถัดไปทีนี้
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกข้อหามยามซวยเนาะไอ้ห้องข้างๆเนี่ย
อืม
เขาก็จะเปิดหน้าต่างพี่
อืม
ปรากฏว่าเขารวบผ้าม่าน
ครับ
แล้วแบบยังไม่ทันมองอะไรมากพอรวบผ้าม่านก็ผลักหน้าต่างออกไป
เออ
แล้วไอ้หนุ่มนี่ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยยืนอยู่ที่มันเป็นที่ไม่กว้างเนี่ยพอผลักหน้าต่างไป
เออ ครับ โอ้โฮ
ไอ้นี่ก็เสียหลักพี่
เออ
ตกตึก ตกตึกแบบว่าพี่ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกว่ามันเป็นกำแพงอ่ะพี่กำแพงแล้วมันมีไอ้เหล็กโรมันอ่ะ
ครับ อืมๆๆ
แล้วมันเป็นพื้นที่ที่มันชิดกำแพงอ่ะแล้วตึกมันไม่ห่างจากกำแพงปรากฏว่าเขาตกลงไปแล้วเขาไปปักไอ้เหล็กแหลมโรมันนั่นน่ะ
เออ อือ เอ๊ย
ชึบเลยแล้วไอ้ทางนี้ก็แบบไอ้คนที่เปิดหน้าต่างไปก็ตกใจไงคือไอ้นั่นก็
เออ
ไม่คิดว่าที่ทางนี้จะเปิดหน้าต่าง
เออ
ไอ้นั่นก็ไม่เห็นคนยืนอยู่เพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะมีใครมายืนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื มๆๆๆๆ
พอตกไปก็ไปปักคากลางลำตัวเลย
อ้าย
ตายคาที่
เฮ้ย
ตายคาที่จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะไรมาปรากฏว่า ก็ร่างเขาเนี่ยคือเสียบเหล็กแหลมเนี่ยทะลุ
เออ
คือตกลงไปกระแทกอ่ะคือไปปักตรงนั้นเลยแล้วมันเป็นกำแพงปูนแล้วมีเหล็กยื่นมาแล้วก็ปักไส้แตกอ่ะพี่ไส้ไหลอ่ะ
เออครับ
ตายคาที่เขาก็มากู้ศพกันออกไปแล้วก็ มาหาว่าไอ้น้องคนนี้มันคือใครกันแน่
เออๆๆครับ
ว่า ไม่มีใครเขาไม่ค่อยสนใจกันเขาก็แล้วเป็นคนแปลกหน้าด้วยน้องเพราะว่าไม่ได้พักอยู่ที่นี่
อืม ครับ
ไม่ได้เช่าห้องอยู่ที่นี่แต่ว่าแล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงไอ้ริมหน้าต่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็หา
เออ
จนกระทั่งมาเช็คว่าเป็นเด็กมหาลัยนึง
อืม
แล้วทีนี้ไอ้น้องนักศึกษาผู้หญิงคนนี้ก็ทำเป็นเฉยอะ
เออ
ทำเนียนอะแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ว่าห้องเนี้ยในตำรวจคนเนี้ยมาเช่าให้อยู่ใช่ไหม
อืมๆๆ
ก็แบบทำอะไรโฉงฉางไปแล้วก็ทำเป็นเหมือน ก็ตกใจแต่เก็บอาการแต่เขายังไม่ย้ายออกเขาก็คิดจะย้ายออกอยู่
อืม เออ
ทีนี้พอหลังจากนั้นมาเนี่ยพอผ่านเรื่องว่ามีคนเสียชีวิตคนเนี้ยผู้ชายคนนี้เสียชีวิตไป ก็เริ่ม แล้วมันเริ่มมีเหตุการณ์ที่
อืม
ผิดปกติเกิดขึ้นเริ่มก็เรียกว่าเริ่มแสดงความเฮี้ยนอ่ะ
ครับ อืมๆ
โดยที่คนที่เจอคนแรกก็คือ นี่แหละน้องหมวยอ่ะที่เป็นพนักงานกะกลางวัน
อืม ครับ
เขาอยู่ห้องแคชเชียร์แล้วคอยรับโทรศัพท์เป็นโอเปอเรเตอร์ด้วยปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมันน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ
เออ
โพเพ
ครับ
ประมาณอากาศมันโพเพเพราะว่ามันเป็นเมฆฝนนะเนาะมันฝนมันตั้งเขา
อืม
แล้วก็น่าอยู่ประมาณเกือบ4 โมงเย็นน่ะ
ครับ
3 โมงกว่าๆเกือบ4 โมงก็มีโทรศัพท์โทรมา น้องมารับสาย เป็นคนที่อยู่ประมาณชั้น4อ่ะ
อืม
โทรลงมาบอกว่าเห็นผู้ชาย มาทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ตรงข้างกำแพงตึกอ่ะ
เออ
เห็นเหมือนมีเขามาทำอะไรก็ไม่รู้มายืนอยู่ตรงชิดกำแพงเหมือนทำอะไรสักอย่างเหมือนโทรมาแจ้งว่ามันผิดปกติ
อืม เออ
ให้ไปดูหน่อย
ครับ
ไอ้ทางแคชเชียร์น้องหมวยนี่ก็เลย ไปเดินออกมาแล้วก็มาตามยามอ่ะตามยามที่ด้านหน้าบอกว่าเนี่ยเขาแจ้งว่ามีผู้ชายอ่ะอยู่ข้างด้านหลังตึก
อืม ครับ อืม
ตรงชิดกำแพงเนี่ยไม่รู้ทำอะไร
ครับ
ดูน่ามีพิรุธดูน่าสงสัย
อื อๆๆ
ทีนี้น้องหมวยก็เดินไปด้วยกับยามยามเขาก็เดินนำหน้าไป
ครับ
ก็เดินอ้อมไปหลังตึก ก็ไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ใส่เสื้อแขนยาวเหมือนเสื้อวอร์มนักกีฬา
ครับ อืม
ยืนหันหน้าเข้ากำแพงยืนแบบอยู่ตรงกำแพงเลยเหมือนก้มๆหน้า
ครับ
ทำอะไรกุ๊กทำอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่คนเดียวตรงนั้น
อืม
ยามเขาเดินไปแล้วเขาก็ตะโกนเนาะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะทำอะไร
อืม
ผู้ชายคนที่ยืนที่กำแพงนี้ก็ไม่ตอบ
ครับ
น้องหมวยก็เดินตามไปติดๆเดินตามยามไปด้วยเนาะเดินตามหลังยามไป
<clears throat> อืม
ไอ้นี้เขาก็ไม่ตอบนะจนยามรู้สึกมันผิดสังเกตเขาก็เลยปลดกระบองที่เอวเนี่ยเขาจะมีกระบองยามอะเนาะ
ครับ อืม ครับ
ปลดกระบองไว้เผื่อมีอะไรฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆแล้วก็พยายามถามไอ้หนุ่มทำอะไรหนุ่มทำอะไรพอเข้าไปในระยะหนึ่งเนี่ยระยะที่ใกล้ใกล้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
ไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็หันเงยหน้าแล้วหันหน้าตะแคงกลับมา
อืม
บอกแล้วก็ยิ้มให้ยามแล้วบอกว่า กำลังตากไส้ครับ
โอ้โฮ กำลังตากไส้
ยามก็งงพี่ยามงงอะไรวะ
เออๆ ครับ
คือกำลังอะไรวะพูดแปลกๆยามก็เดินไปแล้วก็ควักกระบองมากะว่าใส่มันต้องเมาหรือมันอะไรสักอย่างแน่ๆ
เออ เออ เออ
พอเดินเข้าไปใกล้น้องหมวยก็ตามไปติดๆเหมือนกัน
ครับ
พอไปถึงในระยะที่มองเห็นอะไรชัดเจน สิ่งที่เขากำลังทำพี่เขากำลังเอาไส้อะไส้จากตรงในเสื้อเขาอะในเสื้อเขาใส่เสื้อวอร์มนะ
เออ อา เออ
เอาไส้อะล้วงไส้เขาออกมาแล้วเอามาตากตรงกำแพง
เอ๊ย
ที่เขาบอกว่าเขากำลังตากไส้อะ
อา
ยามก็ สติแตกแล้ววิ่งก่อนเลยวิ่งที่น้องหมวยด้วยความที่ว่าแกเป็นผู้หญิงแกเห็นน่ะเลยนี้ยามวิ่งไปแล้วแต่น้องหมวยเนี่ยเป็นลมอยู่ตรงนั้นเลย
เออ ครับ
คือเห็นตอนนั้นยังไม่ค่ำเลย
เอ
ยังประมาณเกือบ4
อ
โมงเย็น แล้วทีนี้ปรากฏว่าคือไม่มีใครเขาก็ไม่ค่อยได้จำหน้าไอ้น้องคนที่ตายเนาะ
เออ ครับ
ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือใครอ่ะมายืนตรงกำแพง ทีนี้พอปรากฏว่าน้องหมวยตอนแรกแกก็กะว่าแกจะออกจากงาน
เออ
แกรับไม่ได้กับภาพที่เห็น
ครับ
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่างานช่วงนั้นมันหายากแกก็เลยแบบขอย้ายกะ
อืม อืม
ย้ายไปอยู่กะกลางคืน
ครับโอ้
หลังจากนั้นมาเหตุการณ์นี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น talk of the town ในตึกเลยว่า
เออ
มีคนเห็นเนี่ยเห็นผู้ชายที่ตกลงมาตายเนี่ยหลอกกลางวันเลยยังไม่ค่ำเลยอะไรเงี้ย
อืม เออ
ก็เป็นเรื่องฮือฮากันไปแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย ยังไม่พอเขาก็ยังสำแดงความเฮี้ยนอีกพี่ทีเนี้ย
อืม ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าพี่จำที่ผมพูดค้างไหมว่าไอ้น้องนักศึกษาที่ยังไม่ย้ายออกอ่ะที่เป็นกิ๊กอ่ะ
อาๆอาๆครับ อืม
เขาก็อยู่ชั้น3เนาะ
เออ
ปรากฏว่าไอ้น้องนักศึกษาผู้หญิงคนนี้วันพอหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปเนี่ย
อืม
เขานอนหลับเขาก็นอนหลับตอนกลางคืนนะนักศึกษาก็นอนกันไปปรากฏว่าเขารู้สึกว่า
ครับ
วันนั้นเขาฝันเห็นผู้ชายคนเนี้ย
อา
มายืนอยู่ข้างเตียง
ๆครับ
แล้วก็ในฝันก็คือประมาณว่าบอกว่าไปอยู่กับเราเถอะ
อืม
ให้น้องเขาไปอยู่ด้วยน้องเขาบอกไม่ไปไม่ไปเราไม่ไปหรอก
เออ
ออกไปจากห้องเราซะไม่ไปเราไม่ไปอะไรเงี้ย
เออ
ผู้ชายที่เป็นกิ๊กก็บอกว่ามึงจะไปอยู่กูไหมอะไรเงี้ย
เออ
เริ่มขึ้นมือขึ้นกูแล้วบอกว่าไม่ไปเราไม่ไป
อืม ครับ
แค่นั้นแหละ เขาก็เอาไส้อะ
เอ๊ย
ออกมาจากเสื้อเขาอะแล้วก็มารัดคอน้องอะมันรัดคอน้องในฝันนี่คือน้องเขาฝันนะ
ครับ เออ อา
มันรัดคอน้องนักศึกษาเนี่ยแล้วก็ดึงน้องลากลงจากเตียงเอาไส้เขาเนี่ยรัดคอแล้วก็ลาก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 มา
เออ ครับ
เพื่อจะไปแบบจะออกจะพาปีนออกไปทางหน้าต่างอะไรเงี้ย
เออ
ปรากฏว่าน้องก็สะดุ้งตื่นพี่ป๋อง
ครับ
สะดุ้งตื่นปุ๊บน้องเขาก็แบบ เฮ้ยเราฝันร้ายเขาก็เปิดไฟในห้องอ่ะด้วยความที่ว่าเปิดไฟปุ๊บ
เออ ครับ
แต่ น้องเขาตื่นแล้วนะเปิดไฟปุ๊บ เขาเห็นผู้ชายคนนี้ยืนอยู่นอกหน้าต่าง
หือครับ
คือตื่นแล้วอ่ะจากตะกี้ฝันนะ
เออ
เขาก็ช็อกเลยทีนี้เขาก็วิ่งออกไปแล้วหลังจากนั้นเขาก็ย้ายออกทันทีเลย
เออ
ย้ายออกประมาณว่าตอนแรกอ่ะแต่ว่าจะอยู่สักหน่อยแล้วเขาก็กะจะย้ายอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้
ครับ อือๆๆๆ
ไอ้น้องที่เป็นกิ๊กน้องนักศึกษาเนี่ย
ครับ
แล้วก็เริ่มทยอยเฮี้ยนมาเรื่อยๆก็มาหลอกทีนี้ มาหลอกในบ้าน
เออ
แม่บ้านกะกลางวันที่
โอ้โฮ
กลางวันแสกๆเลย
ครับ อืมๆ
แม่บ้านกะกลางวันเนี่ยเขาก็ทำความสะอาดห้องน้ำเนาะ
ครับ
ก็ทำความสะอาดห้องน้ำทั่วไปอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็เข้าไปห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำในอาคารมันเป็นห้องน้ำที่แบบเป็นห้องเป็นห้องติดกัน
ครับ
เขาก็ไปทำความสะอาดทีละห้องทีละห้องทีละห้องนี่
อืม
พี่ป๋องนึกภาพว่าแม่บ้านเนาะเขาก็ ทำความสะอาดโถส้วมล้างนู่นขัดนี่ไปทีเนี้ยความรู้สึกเขาระหว่างที่เขากำลังแม่บ้านที่ผมเล่าไว้ตะกี้เนาะเขากำลังก้มเก็บขยะกำลังขัด
อา ครับ ครับ ครับ
อะไรเงี้ยขัดพวกโถส้วมพวกอะไรอย่างเงี้ยกำลังขัดไอ้ที่นั่งทำธุระอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่ามันมีอะไรอ่ะ
ครับ อืม
มาแตะแก้มเขามันยุ่ยๆอ่ะพี่
ครับ อืม
แตะ แตะเขาก็หึอะไรอ่ะเขาก็เลยแหงนไปดู
อืม ครับ
ปรากฏว่าเขามองตามไปเนี่ยมันเป็นผู้ชายนั่งอยู่บนไอ้ที่พี่นึกไปห้องน้ำมันเป็นห้องติดกันเนาะ
อา
เขานั่งอยู่บนปูนอ่ะ
ครับ
ปูนห้องน้ำอ่ะขอบ
อืม
ห้องน้ำที่มันติดกันเนี่ย
ครับ
แล้วเขาเนี่ยไอ้ที่แป๊ะมาโดนหน้าแม่บ้านเนี่ย
อา
เขาเอาพี่นึกภาพเหมือนคนเล่นแบบโยนลูกดิ่งอ่ะ
อา อา
แต่นั่นมันเป็นไส้เลยพี่เขาแกว่งไส้ไปแตะหน้าแม่บ้านแปะ
เออ โอ้โฮ
แปะ
ครับ
แปะแม่บ้านช็อกเลยวิ่งวีดวายมากลางวันนะนี่คือกลางวันนะพี่
โอ้โฮ เออ
หลอกเขากลางวันเนี่ยเริ่มเห็นกันอย่างเงี้ย
เออ
แล้วต่อมาก็ยังเขาก็แสดงความเฮี้ยนยังไม่พอนะพี่
ครับ
เขาเนี่ยยังมาหลอก พี่ผมบอกเอาไว้ว่าข้างล่างเขาเนี่ย
เออ
เขาจะมีร้านสะดวกซื้อนะพี่
อาครับ
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยในร้านสะดวกซื้อนี่ก็จะมีกล้องวงจรปิดแหละตอนนั้น
อืมๆ
ติดกล้องวงจรปิดร้านสะดวกซื้อของอพาร์ตเมนต์ทำเอง
ครับ
ก็จะมีแคชเชียร์ในร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นล็อกสินค้าต่างๆคนบนนี้ก็จะมาใช้บริการที่นี่เพราะไม่ต้องไปไกลคือครบวงจรเลยเขาก็ลงมาซื้อของกันช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงประมาณสัก
อืม ครับ อืม
6 โมงเย็น
ครับ
ช่วงโพเพโพเพละ 6 โมงเย็น ทีเนี้ย มันมีน้องคนหนึ่งที่มาซื้อของเห็นคนมีพิรุธอยู่ด้านท้ายอยู่ล็อกด้านท้าย
อืม ครับ
มันเหมือนคนขโมยของ
อืม
เหมือนแบบเขาเอาอะไรยัดไว้อะ
อืม
ยัดไว้ในเสื้อ
ครับ
เหมือนแบบเขาก็เลยมาแจ้งแคชเชียร์ที่อยู่ด้านหน้าว่าเฮ้ยพี่นิสัยมีคนขโมยของในร้านสะดวกซื้ออะ
อืม เออ เออ
เห็นเอาของตรงๆเลยอะ
ครับ
อะไรเงี้ยเป็นผู้ชายสงสัยเอาของแอบเอาของใส่
อืม
ตรงๆเสื้อไว้อะ
อืม
ทีนี้ไอ้ทางน้องแคชเชียร์ก็มอง
ครับ
มันจะมีที่มองนะพี่เนาะเหมือนตาแมวอะ
อา
มองไปเสร็จปุ๊บก็เฮ้ยมันมีคนมีพิรุธจริงเขาก็ไปเรียกยามมา
ครับ
ให้เข้ามาตรวจน้องเข้าไปบอกเอาคนนี้มาตรวจดูซิว่าคือเขาจะปรับอะถ้าขโมยของเนี่ยเขาจะปรับหลายเท่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ อืม ครับ
ทีนี้เขาก็ไปเอาไอ้น้องคนที่มีพิรุธเนี่ยอยู่ข้างท้ายด้านล็อกด้านท้ายเนี่ยมาด้านหน้าเลย
อืม ครับ เออ
มายามเขาบอกว่าให้เอาของที่เอา
เออ
ซุกไว้ในเสื้อออกมา
เออ ครับ
แล้วทีเนี้ยในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนใช้บริการมามุงดูกันเต็มเลย
อืม
คนที่มาซื้อของในช่วงนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้ทางนี้เขาก็
<coughs>
ถอดเขาก็รูดซิปเสื้อออกมา
อืม
แทนที่ของพวก
เออ
จะมีของในซูเปอร์หล่นออกมาเต็มเลย
ครับ อืม
มันไม่ใช่ของอย่างนั้นพี่มันเป็นไส้ของเขาพี่
โอ้โฮ ครับ
ไส้หล่นเพลออกมา
เออ
ทุกคนในซูเปอร์นี่วงแตกวิ่งหนีเห็นกันหมดพี่เห็นเป็นหมู่คณะเลย
ครับ อื
ทั้งยามทั้งแคชเชียร์ทั้งคนที่มารอจ่ายตังค์ทั้งอะไรหนีหมดเลยทีนี้
ม ครับ โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนที่เขาเรียกว่า
เออ
พอเรื่องนี้มันล่ำลือมากเขาก็มาเช็คกล้องวงจรปิดเนาะคนที่เขาเช็คกล้องเนี่ย
ครับ อืม
ปรากฏว่าภาพที่เห็นในกล้องอ่ะพี่
ครับ
มันไม่มีไอ้น้องคนที่แบบว่ามีไส้ไหลออกมา
อ้าวเหรอ
มันเป็นแต่คนทุกคนเนี่ยตกเหมือนตกใจอะไรแล้วก็วิ่งหนีกันออกไปวงแตกอะพี่แต่ว่าไม่เห็น
เออ
ไอ้น้องคนเนี้ยไม่เห็นตัวที่ว่ามีที่ทุกคนเห็นว่าคือไส้ไหลออกมาคือเปิดเสื้อรูดซิปมาแล้วเนี่ยไส้มันบลุออกมาอย่างเงี้ย
ครับ อื ม ครับ เฮ้ย
กลายเป็นว่าทุกคนอยู่ๆก็เหมือนตกใจอะไรกับบางอย่างแล้ววิ่งออกไปจากซูเปอร์จาก
เออ ครับ
ภาพนั่นคือภาพในกล้องวงจรปิด
อืม
โอ้โหพี่เขาหลอกแต่ละช็อตแบบว่าหลอกโหดมากนี่
โอ้โฮ โหโหดจริงหลอนไส้แตกของจริงเฮ้ยแล้วเออ
แล้วทีนี้ยังไม่พอพี่ต่อมาเนี่ยเริ่มหลอกทุกชั้น
ครับ อืม
เริ่มไปเคาะเรียกพี่
ครับ
เริ่มไปเคาะเรียกทุกชั้นทุกห้องเลย เขาแล้วที่วิธีการเคาะของเขานะพี่
อืม ครับ
เขาไปเคาะแบบว่าเคาะทีละห้องห้องพักเนี่ยในชั้นหนึ่งอ่ะมันก็จะสลับฟันปลาเนาะ
เออ เออ
เขาก็จะเคาะไปเคาะมาเคาะไปเคาะมาทีนี้พอคนโดนเคาะห้องก็จะมามองตาแมวก่อน
ครับ อืม ครับ
ว่าใครมาเคาะห้องวะ
เออ
พอมองไปปรากฏว่าเขาเห็นไอ้น้องคนเนี้ยน้องผู้ชายคนเนี้ยใส่เสื้อวอร์มเนี่ย
ครับ
ข้ามไปเคาะห้องฝั่งนู้นพี่แต่เขาไม่ได้ใช้มือเคาะป๊อกป๊อกป๊อกนะ
อืม
ที่เขาใช้เคาะน่ะเขาใช้ไส้เขาน่ะพี่ฟาดประตูห้องอ่ะ
โอ้โฮ ครับ
โป๊ะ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 อย่างเงี้ยแล้วก็เดินฟาดไปอย่างเงี้ยแล้วทุกคนที่ออกมามองก็จะเห็นกันอย่างเงี้ย
ครับ เออ เออ
จนกระทั่งเริ่มมีแต่คนย้ายออกย้ายออกย้ายออก คือประมาณว่าเขาก็จะมาหลอกนี้จริงๆหลอกจนกระทั่งเนี่ยในที่สุด
ครับ อืม
ตึกเนี้ยอยู่ไม่ได้
เออ
ย้ายออกกันหมดเลยแล้วต่อมาก็ต้องเซ้งที่กิจการที่เจ๊ง
ครับ
ก็เซ้งกิจการไปเลยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย
เออ
เห็นน้องหมวยบอกว่า ก็เปลี่ยนละจากไม่ได้เป็นอพาร์ตเมนต์กลายเป็นเขามา
อืม
renovate เป็นอาคารสำนักงานหนึ่งของไต้หวัน
ครับ อ
คือทำเป็นอาคารสำนักงานอ่ะ
ืม ครับ
ทีนี้ผมก็เลยถามน้องเขาบอกว่า
เออ
แล้วมันมาอยู่กันได้เหรือพวกไต้หวันน่ะ
เออ
น้องก็บอกก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขาก็มาคือเขามา renovate ใหม่เป็นเหมือนอาคารสำนักงานแล้ว
เออ ครับ
ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์แล้ว
อืมๆๆ
แล้วทุกคนที่เคยมาพักอยู่ก็โดนกันหมดจนกระทั่งทยอยย้ายออก
ครับ
จากคือเนี่ยพี่ป๋องที่ดูสิว่า
อืม
จากแค่คนตายแค่คนเดียว
ครับ อืม
ทำให้ตึกเนี้ยเปลี่ยนไปเลยโดยที่อย่างที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนเลยอะ
ครับ โอ้โฮไม่ต้องอะไรมากน้องแรก
หลอนไส้แตกจริงๆ
คือเป็นพี่โทษนะเป็นกูก็ย้ายออก โอ้
โอ้ยหลอกกันแบบนี้เลยพี่หลอกกันทั้งแบบกลางวันทั้งกลางคืนอะไรเงี้ย
ใช่ โอ้คือหลอนไส้แตกของจริงอะประทานโทษนะน้องแรกว่าฟังผมนะสงสารน้องหมวยสงสารพี่รปภสงสารกิ๊กตำรวจสงสารแม่บ้านสงสารคนที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตในร้านมินิมาร์ทอะเนาะนะครับสงสารคนที่พักอยู่ที่นั่นน่ะโอ้โฮคือการปรากฏตัวเพราะว่าน้องเสียชีวิตด้วยการพลัดตกลงมาจากตัวอาคารครับแล้วตกลงมาเสียบกับเหล็กอะเหล็กที่เป็นเหล็กแหลมอะคุณผู้ฟังที่อยู่ตรงขอบกำแพงอะครับ นะครับผมมานึกไปถึงภาพข่าวข่าวหนึ่งอะเมื่อนานมาแล้วนะครับที่ว่ามีคนตกลงมาจากตัวอาคารน่ะนะครับแล้วก็ร่างเสียบกับเหล็กเนี่ยภาพนี้มันผุดขึ้นมาเลยอะผมแบบโอ้โฮนะครับคือถ้าเป็นเราอะแล้วเราเจอภาพแบบนั้นน่ะที่เอาไส้มาตากอย่างเงี้ยนะครับแม่บ้านแบบไส้หล่นมาแปะอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีแบบน้องที่ไปกิ๊กตำรวจอะมองไปแล้วในโอ้โฮมันทุกอย่างมันดูแบบมัน hardcore มันหนักมากเลยอะ โอ้แต่ปัจจุบันนี้ก็
ผม
เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่อพาร์ตเมนต์เออผมสงสารอีกคนหนึ่งคือเจ้าของอพาร์ตเมนต์อันเนี้ยหนักเลยเพราะว่าถึงขั้นจะต้องแบบว่า
หนักเลยใช่ใช่
ขายต่อเปลี่ยนกิจการจากอพาร์ตเมนต์กลายเป็นต้องทำ renovate ใหม่กลายเป็นอาคารเป็นออฟฟิศให้คนต่างชาติมาเช่าให้คนไต้หวันมาอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะ
ใช่พี่แล้ว
อืมครับ
ผมฟังแล้วผมว่ามันโหหลอกโหดมากแต่เป็นเรื่องฟังเอาสนุกสนุกอะพี่เพราะว่า
เออ ครับ อืม
อย่างน้องก็คือเขาก็ชอบฟังเรื่
ครับ อืม
องผีตามรายการผีต่างๆแล้วก็พอดีเขาก็อยาก
ครับ อืม ครับ
ร่วมสนุกอะเหมือนประมาณว่าเขาก็
เออ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาทำงานเป็นพนักงานกะกลางวันแล้วก็ไปอยู่กะดึกเขาก็อยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากเล่าประสบการณ์แล้วก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโคราชอะเนาะถึงจะต่างอำเภอแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมว่ามันฟังเข้าใจง่ายๆแล้วนึกภาพตามแล้วมันโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะ อื ม ค่ะ อื มๆ ค่ะ จริงจริงจริง
หลอกกันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่านำเรื่องเนี้ย
เออ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ฟังเอามันอ่ะพี่เลยมาเล่าสู่กันฟังคือตัดเท็จตัดจริงเนาะฟังเอาสนุก
เออก็ ครับ
ประมาณอย่างเงี้ย
ก็เนี่ย น้องแรกว่าฟังมือเปียกอ่ะผมก็อย่างที่น้องแรกบอกเลยคือฟังเอามันฟังเอาสนุกผมก็ไม่รู้นะมันจะหนักอะไรขนาดตามที่น้องได้รับ message มาหรือเปล่านะแต่เรื่องนี้ฟังแล้วมันก็แบบเฮ้ยนี่คือมันหลอนไส้แตกของจริงอ่ะเนี่ยมือเปียกมือแฉะเลยอ่ะ <chuckles> ลุ้นลุ้นไปกับน้องแรกกับเรื่องนี้ครับคุณผู้ฟังเออขอบคุณมากน้องแรก
ครับขอบคุณครับพี่ปองครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
มือเปียกอ่ะคิดดูเดี๋ยวมือเปียกมือแฉะอะฟังเรื่องเนี้ย